สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนา จันทร์เกิด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 โรงเรียนปากพนัง สายการเรียนวิทย์คณิต วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองเรื่องไฟฟ้าสถิตและการต่อสายดินค่ะ เสนอคุณครูลักขณา แสงแพร้ว การทดลองไฟฟ้าสถิต อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ แก้ว กระดาษ สันรูด ผ้า และด้ายค่ะ ขั้นแรกนะคะนำสันรูดถูกับผ้าในทิศทางเดียวกัน 2นะคะนำสันรูดไปจ่อข้างแก้ว
Let's see.
เอ๊ะ ทำไมกระดาษถึงขยับมาทางสันรูดกันล่ะ เพราะนำสันรูดถูกับผ้า อิเล็กตรอนประจุลบที่ผ้าจะถ่ายเทเข้าสู่สันรูด ทำให้สันรูดมีประจุลบ และเมื่อนำไปจ่อที่กระดาษ ทำให้ประจุบวกที่กระดาษนั้นวิ่งเข้าหาสันรูด ซึ่งเป็นการดึงดูดกัน อุปกรณ์ แก้ว แผ่นฟอยล์ สันรูด ผ้า และคลิปหนีบกระดาษ ขั้นตอนที่ 1 นำสันรูดที่ถูกกับผ้าจ่อใกล้จานโลหะ เห็นได้ว่าเมื่อนำสันรูดที่มีประจุลบเข้าใกล้จานโลหะ จะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้า และทำให้ประจุลบที่จานโลหะผลักลงไปด้านล่าง ทำให้ฟลอยด์กางออก ขั้นตอนที่ 2 ใช้นิ้วแตะที่จานโลหะ โดยยังมีสันรูดจ่ออยู่ เปรียบนิ้วเสมือนการต่อสายดินทำให้ประจุลบส่วนเกินที่อยู่ที่แผ่นฟลอยด์วิ่งลงสู่พื้นดิน และทำให้แผ่นฟลอยด์กลายเป็นกลางทางไฟฟ้าและหุบลง ขั้นตอนที่ 3 นำนิ้วออกโดยยังมีสันรูดจ่ออยู่ เมื่อนำนิ้วออกเสมือนตัดสายดินออก โดยยังมีสันรูดจ่ออยู่นั้น จะไม่ส่งผลอะไร ทำให้แผ่นฟลอยด์ยังเป็นกลางทางไฟฟ้าและหุบเหมือนเดิม ตอนที่ 4 นำสันรูดออก ประจุบวกที่จานโลหะจะดูดประจุลบที่แผ่นฟลอยด์ด้านล่าง ขึ้นมาเล็กน้อย ทำให้แผ่นฟลอยด์เหลือประจุบวก และเกิดแรงผลักกัน ทำให้แผ่นฟลอยด์กางออก ขั้นตอนสุดท้าย ใช้นิ้วแตะอีกครั้ง เปรียบนิ้วเสมือนการต่อสายดิน ทำให้ประจุเคลื่อนที่จากพื้นดินสู่จานโลหะและแผ่นฟลอยด์ ทำให้แผ่นฟลอยด์เป็นกลางทางไฟฟ้าและหุบลง
หยิบปืนยิงเธอดังปิ้วปิ้วปิ้วโดนใจดวงจิ้วจิ้วจิ้วเธอไล่ฉันบอกชิวชิวชิวชูมือขึ้นมาหมุนติ้วติ้วติ้ว
หยิบปืนยิงเธอไปได้ดิ้วปิ้วปิ้วชูมือขึ้นบนแต่ได้ดิ้วติ้วติ้ว
ให้เธอหยอกหยอกเธอ
ให้เธอหยอกหยอกเธอหยอกหยอกเธอ
問題集できた。新幹線ごっこ。ちょっとことんちょっとことんちょっとことんとっと。にゃんにゃんパス。やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれたもてすったこらさ。